เล่นอันนี้กันครับ
โอเคครับ
มาหยิบคนละใบ
คนละใบ
หนึ่งสองสาม
อันนี้ครับพี่แอม
โอเคก็ได้
นี่เย้ ได้ใบหนึ่งแล้ว
มา ต่อไปใบที่สองหยิบเลย
อันนี้อันนี้ครับพี่แอม
โอ้โหทำไมสายตาดีจังเลยเนี่ย มาหนึ่งสอง
อืมอันไหน
อ่า นี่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 
นี่ พี่แอมได้
ผัดผสมสีพี่อะไรพี่แอมแรก
พี่แอมได้ อืมอันไหน
อืม นี่นี่นี่ดอกไม้
โอ้
มานับกันว่าใครจะชนะ
โอเคครับหนึ่ง สอง สาม ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
พี่ชนะพี่ได้ยี่สิบแปด
โอ้โห
เย้ ตบมือ ไป เก็บ
ปึ๊บใส่ไว้ข้างในโอเค
โอ้โหเพื่อนๆเวลาผ่านไปไวมากเลยวันพรุ่งนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมก็เปิดเทอมวันแรกแล้วเย้
ใช่
เทอมนี้น้องโก๊ะอยู่ป .หนึ่ง แล้วนะคะทุกคน
ใช่ปหนึ่งนะทุกคน
ช่วงปิดเทอมเพื่อนๆทำกิจกรรมอะไรกันบ้างคะและนี่คือกิจกรรมที่น้องโก๊ะกับพี่แอมทำกันตอนปิดเทอม
ใช่
นี่เริ่มด้วยงานรับอนุบัตรจบอนุบาลสามของน้องโก๊ะนะคะ
ใช่
นี่วันพรุ่งนี้น้องโก๊ะก็จะขึ้นป .หนึ่ง แล้วนะ
ปหนึ่งนะทุกคน
นี่ ใช่ขึ้นป .หนึ่ง แล้วยังรอเลยทุกคนน้องโก๊ะเนี่ย
ใช่
ช่อดอกไม้ยังใหญ่เลย มาต่อกันที่เที่ยวงานย่าโมนะทุกคน
ใช
ส่นุกมากเลยนะนี่ได้เล่น
นี่
ได้เล่นรถบัมป์ด้วยนะทุกคน
รถบัมคือแบบอย่างมันเลย
อย่างมันเลยใช่ไหมนี่แล้วน้องโก๊ะก็ขับชนพี่แล้วก็ม้าหมุนนะทุกคน
ใช่ ม้าหมุนน้องโกหนังมอไซค์นะ
<laughs> นั่งมอเตอร์ไซค์นี่ นี่เพื่อนๆแล้วเราก็มาเล่นสงกรานต์ครั้งแรกของน้องโก๊ะกับพี่แอมนะคะ
ใช่ครั้งแรกเลย
สน ใช่สนุกมากเลย
นี่น้องโกถือปืนอย่างใหญ่
นี่ ใช่แล้วเราก็เล่นกันจนมืดค่ำเลยนะคะ นี่แล้วเราก็มาทำถังหูลูกครั้งแรกนะทุกคน
ใช่ครั้งแรกของโกเลย
นี่ ใช่ก็ได้อยู่นะทุกคน
อืมแต่มันหวานเกินไปอ่ะ
นี่ ใช่
นี่
กรอบอร่อย
กรอบ
กรอบมาก
คือแบบฟันเกือบหลุดเลยอะ
ฟันเกิดหลุดเลยเหรอนี่แล้วก็มาทำน้ำแข็งใสโบราณนะทุกคนนี่แบบ
เราไม่ได้ใช้เครื่องไฟฟ้านะเราถูเอาแบบโบราณ
ใช่ใสใสไม่ใช่ถือนี่
นี่ราดน้ำเขียว
ราดน้ำเขียวน่ากินมาก
น่ากินมากน้องโกชิมแล้วเย็นชื่นใจผมเลย
เย็นชื่นใจผมเลย <laughs> อะไรเนี่ยเย็นชื่นใจเลยนะทุกคนอร่อยมาก
นี่
นี่
กินแบบคำเดียวเย็นอ่ะ
นี่แล้วเราก็มาเล่น
ต่อไปแล้วก็เรามาเล่นน้ำอยู่คอนบุรี
ใช่มาเล่นน้ำที่คอนบุรีนะทุกคน
ใช่
นี่เอากระบะปูนมาเล่นนะ เป็นเรือ
เป็นเรือ
แล้วก็เอาเสื่อยางพารานะทุกคนนี่
มามากระโดดน้ำก็จะลอยได้
ใช่ลอยได้ ดูดูดูพี่แอมกระโดดลงไป
นี่ โอ้โห
น้ำเย็นสบายสนุกมาก
นี่ ต่อไป
แล้วก็มาทำรถดั้มพลังแสงอาทิตย์นะทุกคน
ใช่
แสงอาทิตย์นะทุกคน
แล้วเราก็เอาไปลองของน้องโก้อย่างแรงเลย
ใช่ ของพี่แอมช้ามากเลย
ใช่
นี่นะ นี่นะทุกคน นี่แล้วเราก็ลองมาแข่งกัน
เอามาแข่ง น้องโก้ชนะ
นี่
เพราะว่าน้องโก้แรง
ใช่
นี่วิ่งไปแล้ว
เอามาแข่งกันนี่ของน้องโก้อย่างเร็วเลย
ใช่
นี่แล้วเราก็มาเต้นที่งานบวชนะทุกคน
นะ ใช่ เต้นหน้ารถแห่เลย
นี่ ถุงที่ถืออยู่เป็นถุงที่เราชิงทานนะทุกคน
ใช่
น้องโก้ไม่ค่อยกล้าเต้นนะน้องโก้อาย
ใช่ น้องโก้ไม่กล้าเต้นเลย
<laughs> นี
นี่่ น้องโก้เต้น น้องโก้เต้น
สนุกมากเลยนะ
ใช่
นี่
ต่อไปเก็บ
เก็บทานนี่พี่แอมคนถ่ายนะทุกคน นี่นี่ อันนี้พี่คิมนะทุกคน
พี่คิวกับพี่ตะวัน
นี่นี่พี่ตะวันหน้าบึ้งมากสงสัยจะร้อง <laughs> โอเคน้องโก้ได้เวลาแล้วครับ เก็บของเร็วพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแต่เช้า
โอเคครับ
บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้เช้านะ บ๊ายบาย
ราตรีสวัสดิ์ทุกคน
โอ้โห เช้าแล้วเหรอเนี่ย ยังนอนไม่อิ่มเลย น้องโกน้องโกตื่นเร็วครับ เช้าแล้ว เดี๋ยวไปโรงเรียนสาย ตื่นเร็ว ตื่นเร็วครับน้องโกวันนี้ต้องไปโรงเรียนแล้วนะ
น้องก็ไม่อยากไปโรงเรียน
อ้าว ทำไมล่ะ ตื่นเร็ว ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนสายเปิดเทอมวันแรกเร็ว
ไม่อยากไปโรงเรียน
อ้าวน้องโก้ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
ไปก็ไป
เร็วไป ไปล้างหน้าแปรงฟัน
โอเค
ไปน้องโก้ไปล้างหน้าแปรงฟันเร็ว
ว้าว
โอ้ยังง่วงอยู่เลยเนี่ย นี่ชุดนักเรียนของเรามาแต่งตัวกันเลย นี่ชุดนักเรียนป .หนึ่ง ของน้องโก้อย่างเท่เลย
ใช่
มาใส่เลย
นี่
นี่ ใส่ชุดเสร็จแล้วปาน้องโก้พร้อมไปโรงเรียนหรือยังครับ พร้อมแล้วครับ ไปโรงเรียนอย่าดื้อนะคะ ตั้งใจเรียนด้วยนะ
โอเคครับ
ถ้าพร้อมแล้ว let's go
Let's go
ไป โอเคเพื่อนๆ แล้วค่อยกลับมาเล่นด้วยกันตอนเย็นนะ ตั้งใจเรียนเชื่อฟังคุณครูนะ น้องโก๊ะกับพี่แอมต้องไปแล้วนะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บายน้องโก๊ะ